สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะสำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random นะคะดวงความรักของชาวธาตุดินนะ ชาวราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าสำหรับชาวธาตุดินนะคะ เรื่องราวข่าวดีนะคะ สุดเซอร์ไพรส์ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ จะเป็นเรื่องราวของอะไรนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วมนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ในส่วนของพลังงานของชาวธาตุดินนะคะ ชาวราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์นะคะ ก็ขอเริ่มต้นกันที่พลังงานนะคะ ของชาวธาตุดินกันก่อนนะ ต้องบอกว่าคลิปนี้เป็นคลิปพลังงานภาพรวมนะคะ เพื่อนๆสามารถรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงได้นะคะ ถ้ารู้สึกว่าพลังงานตรงกับตัวเองนะคะ ก็สามารถที่จะนำคำแนะนำจากไพ่ไปปรับใช้กันได้เนาะ มาเริ่มกันเลยนะคะ พลังงานของชาวธาตุดินนะคะ ชาวราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์นะคะ มีไพ่พลังงานดาบขึ้นมานะคะ Justice ค่ะ Curandera of Earth นะคะ Mother of Fire แล้วก็มีพลังงาน The Wheel of Fortune นะคะ ขึ้นมาเนาะ โอกาสในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวธาตุดินนะ มนมองว่าในช่วงเวลานี้ค่ะ ชาวธาตุดินอาจจะอยู่ในจุดของการที่มีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ มันมีทิศทางโอกาสในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะอยู่ในจุดของการเปลี่ยนแปลงเนาะ ทิศทางมีกงล้อแห่งโชคชะตานะคะกำลังทำงาน เหมือนคุณอาจจะรอจังหวะรอช่วงเวลาที่กำลังจะมาถึงนะคะ มันมีพลังงานของการที่แบบว่าเห็นถึงโอกาสในเรื่องราวของความแฟร์ความยุติธรรมเกิดขึ้น ตัวคุณเองอาจจะคาดหวังในเรื่องราวของความสัมพันธ์ที่ตอบโจทย์ในเรื่องนี้นะคะ ถ้าที่ผ่านมาเรารู้สึกว่าความสัมพันธ์ไม่ค่อยมีความแฟร์ไม่ค่อยมีความยุติธรรมกันเลย หรือว่าการให้การรับมันไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกัน ไปในรูปแบบเดียวกันค่ะ เหมือนว่าในเวลานี้คุณก็คาดหวังความสัมพันธ์ที่จะตอบโจทย์ในสิ่งนั้นๆที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็มันมีพลังงานของโอกาสของการเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างนะ หลายคนมี passion มากๆกับในเรื่องของการงาน การเงิน การแบบว่าไปอยู่ในจุดที่เราเห็นถึงทิศทางความมั่นคงเกิดขึ้น แล้วก็มีพลังงานไพ่ดาบขึ้นมา ความชัดเจนบางสิ่งบางอย่างนะคะ ช่วงเวลาในจังหวะเวลาตรงนี้มนว่าเป็นไปในทิศทางที่กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นเนาะ โอกาสเรื่องราวต่างๆนะคะ ความ ที่คุณจะมีการเคลียร์กับปัญหาอะไรบางอย่างที่มันอาจจะติดค้างอยู่ในความรู้สึกหรือรอจังหวะของการเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็เป็นโอกาสดีเช่นเดียวกันนะคะ หลายคนอาจจะได้มีโอกาสในการพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ต้องการด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่านะคะพลังงานของชาวธาตุดินในช่วงเวลาต่อจากนี้เนี่ยเพิ่มเติมจะเป็นอย่างไรนะคะ พลังงานตัวตนของคุณนะ เป็นพลังงานภาพรวมนะคะ เพื่อนๆรับไปแต่พลังงานดีๆนะ โอเค มาดูกัน พลังงานของชาวธาตุดินนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ เป็นอย่างไรเอ่ย มีไพ่2ไม้เท้านะคะ 9เหรียญค่ะ 8ถ้วยนะคะ ขึ้นมานะ Adelita of Fire นะคะ มีพลังงาน The Emperor นะคะ ขึ้นมาเนาะ โอกาสในห้วงช่วงเวลานี้นะคะ มนมองว่าชาวธาตุดินเองเนี่ย น่าจะอยู่ในจุดของการที่กำลังมีในเรื่องของการ ต้องใช้คำว่าคุณวางแผนวางเป้าหมายเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ Planning วางแผนคู่ชีวิต พาร์ทเนอร์ มุมมองของคนที่จะเข้ามาหรือว่าคนที่จะไปกับคุณได้เนี่ย ต้องมีทิศทางยังไง ต้องเป็นยังไงนะคะ คือตัวคุณเองในช่วงเวลานี้มนมองว่าคุณค่อนข้างที่จะให้ความสุขกับตัวเอง แฮปปี้กับตัวเองนะคะ ดูแลพึ่งพิงตัวเองได้อย่างเต็มที่มีพลังงาน 9เหรียญมันเหมือนกับคนที่ ดูแลตัวเองได้ มีในเรื่องของการงาน การเงินที่มีความมั่นคง คือขาดแค่อีก1เหรียญ คือคนที่จะเข้ามาเติมเต็มในเรื่องราวของความรู้สึกความรักกันนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีใครจริงๆนะ มนก็รู้สึกว่าพลังงานมันขึ้นมา เป็นการที่สามารถพึ่งพาตัวเองได้อย่างเต็มที่นะคะ treat ตัวเองได้ดี ดูแลตัวเองได้ดี คุณไม่ได้ไปโฟกัสเรื่องความรักขนาดนั้น เพราะมีความรู้สึกว่าคุณดูแลตัวเองได้ดีในระดับหนึ่งแล้วนะคะ บางสถานการณ์ที่รู้สึกว่าอึดอัดใจ toxic รู้สึกว่าไม่ได้เป็นผลต่อความคิดความรู้สึกของคุณเนี่ย คุณก็เลือกที่จะเดินก้าวออกมาด้วย หรือเลือกที่จะเป็นไปในทิศทางที่ต้องการด้วยนะคะ คือมนมองว่าภาพรวมมันเป็นบรรยากาศนั้นที่มีโอกาสมีการแบบเกิดขึ้นมาในช่วงเวลาต่อจากนี้ ถ้าสถานการณ์ไหนที่คุณอยู่แล้วคุณอึดอัดใจ เป็นสถานการณ์ที่รู้สึกว่า เอ้ย เราค่อนข้างที่จะลำบากใจในการที่จะก้าวเดินไปต่อกับสถานการณ์นั้นๆนะคะ มนว่าคุณเลือกที่จะเดินหันหลัง ให้กับปัญหาให้กับสถานการณ์นั้น แล้วก็ออกมาในเวที่คุณรู้สึกว่าสบายใจกับตนเองมากที่สุดนะคะ มันมีโอกาสของการเริ่มต้น passion มุมมองบางอย่างนะ แล้วก็เห็นว่าในส่วนของพลังงานที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อจากเนี้ยมันเป็นในทิศทางที่คุณมอง ในความสัมพันธ์ที่อยากจะสามารถ control ได้ ความสัมพันธ์ที่จะไปต่อในเรื่องราวของความมั่นคงได้ แล้วก็โอกาสในเรื่องราวของการแบบมี passion กับบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นมาในช่วงเวลานี้ด้วยนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ พลังงานที่จะเกิดขึ้นในช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะ มันมีทิศทางของโอกาสทางความรักเกิดขึ้นด้วย ซึ่งมนมองว่ามันเป็นสิ่งที่มี passion แหละ แล้วคนที่เข้ามาต้องเติมเต็มตอบโจทย์คุณได้จริงๆ เพราะไม่งั้นน่ะมนว่าคุณไม่ได้ต้องการที่จะได้รับความรักในรูปแบบที่ไม่ต้องการนะคะ คือคุณมีแผนไว้ในใจแล้ว มีคนที่วางแผนในความรู้สึกไว้แล้วนะ ชาวธาตุดินอะนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ มนขอดูหน่อยว่าในส่วนของพลังงานล่ะของคนที่ เขานะคะ จะเป็นข่าวดีข่าวเซอร์ไพรส์หรืออะไรของคุณเนี่ย พลังงานจะเป็นยังไง หรือว่าเรื่องราวเซอร์ไพรส์ในเรื่องราวของความรัก ภาพรวมเลยนะคะ ในเรื่องของความรัก ความสัมพันธ์ข่าวดีจะเป็นอย่างไรคะ มาดูกันสำหรับชาวธาตุดินนะ ในช่วงเวลาเร็วๆนี้นะคะ มีไพ่พลังงาน 10 ไม้เท้า โอ้ 6 ไม้เท้าขึ้นมานะคะ 4 ถ้วยค่ะ The Empress นะคะ มีพลังงาน Mother of Air นะคะ คือเห็นพลังงานมาแบบนี้มันมีความรู้สึกว่ามันมีโอกาสในเรื่องราวของความคิด ความรู้สึกนะคะ การต่อยอดอะไรหลายอย่างจริงๆนะ มันมีพลังงานของการที่ตัวคุณนะคะ อาจจะได้เจอกับในเรื่องราวของความสัมพันธ์ที่ขึ้นมาแบบเรียกว่าตอบโจทย์คุณในหลายมิติ หรือคุณอาจจะได้เจอกับใครที่เป็นคนในอุดมคติตรงใจก็ได้นะ มีไพ่พลังงาน The Empress นะคะ ตอบโจทย์คุณในเรื่องของการเงิน การงาน ชีวิตส่วนตัวคนคนนี้ค่อนข้างมีความพร้อมกับตัวเองมาแล้วในสเต็ปหนึ่งเลย เห็นถึงความพร้อมของคนคนนี้พร้อมจะเป็นพ่อของลูกแม่ของลูก หรือว่าพร้อมที่จะออกเรือน อารมณ์มันเป็นความรู้สึกว่าคนคนนี้เขามีความพร้อม หรือว่ามีคุณสมบัติอะไรที่ตอบโจทย์ความต้องการของคุณการเติมเต็มในหลายๆมิตินะคะ พอได้เจอคนแบบนี้แล้วเนี่ยมนว่าคุณก็จะมี passion แล้วก็หลายๆอย่างมันมีการลุยอ่ะ การที่แบบฟันฝ่าไปถึงจุดที่เป็นเป้าหมายที่เราต้องการ มี passion เกิดขึ้น มีความพยายามเกิดขึ้นนะคะ เห็นถึงความมุ่งมั่นความตั้งใจ ในช่วงเวลาต่อจากนี้เรารู้สึกว่าเป้าหมายที่วางค่อนข้างเป็น The Bag เหมือนกัน มันค่อนข้างใหญ่ และต้องใช้ความมุ่งมั่น ความตั้งใจ ความขยัน หรือแนวทางในความคิดความรู้สึกที่แบบมันต้องใช้แรงกายแรงใจอยู่ประมาณหนึ่งนะคะ มีพลังงานโอกาสในเรื่องราวของหลายสิ่งหลายอย่างที่เรารู้สึกว่าบางอย่างคุณเองก็อาจจะยังไม่ได้อยากโฟกัสอะไรมากมาย มีพลังงาน4ถ้วยขึ้นมา หรือว่ามันมีในรูปแบบของพลังงานโอกาสที่บางสิ่งบางอย่างค่ะ มันยังไม่ได้รับการเติมเต็มในรูปแบบ ของความรู้สึก แต่ว่ามนว่าคุณเห็นแนวทางในการที่จะมุ่งไปแล้วว่าจะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ได้เจอกับ choice ตัวเลือกที่ถูกใจด้วยอะนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานเพิ่มเติมนะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ข่าวดี เรื่องราวสุดเซอร์ไพรส์ของชาวธาตุดินนะคะ ชาวราศีมังกรพฤษภกันย์จะเป็นอย่างไรอีกนะ มาดูขยายเพิ่มเติมนะคะ เรื่องราวสุดเซอร์ไพรส์เรื่องความรักของคุณนะ สองถ้วยนะคะขึ้นมานะคะ มีไพ่เดทนะ 5 ดาบค่ะ พลังงาน 1 ไม้เท้านะคะ แล้วก็มีไพ่พลังงาน The Fool ขึ้นมานะคะ ต้องบอกว่าโอกาสในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้นะคะ มนว่าเป็นไปในทิศทางที่มีความเป็นอิสระ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในการเป็นตัวเองมากยิ่งขึ้น เห็นถึงพลังงานการ rebirth การฟื้นฟูบางสิ่งบางอย่างขึ้นมาหลายคนอย่างที่บอกมันมีโอกาสทางความรักเข้ามาทีนี้แล้วเนี่ย พอชาวธาตุดินมีโอกาสในความรักเข้ามาก็มีโอกาสเป็นได้ทั้งคนเก่าๆ แล้วก็คนใหม่ๆด้วยอะ เรารู้สึกว่ามีทั้งโอกาสเก่าโอกาสใหม่เข้ามาให้คุณได้เลือก แล้วก็คุณมีโอกาสมีทางเลือกจริงๆ มันมีหลายช่องทางเข้ามาเนี่ย พลังงาน2ถ้วยนะคะ มีโอกาสให้คุณได้ตัดสินใจ ทีนี้มองว่าคุณน่ะน่าจะถูกใจ กับคนที่คลิกกันในเรื่องราวของมุมมอง ในเรื่องราวของไลฟ์สไตล์ ความชอบ หรือว่าคนคนนี้ที่จะเข้ามานะคะ คนใหม่ก็ได้หรือใครเนี่ย มันมีความรู้สึกว่าต้องเหมือนกันกับคุณน่ะ ไม่สักอย่างใดก็อย่างหนึ่ง มีความคล้ายคลึงคุยกันและคลิกถูกคอ สามารถที่จะแบบพูดคุยไปต่อได้เรื่อยๆ มันมีความลื่นไหลในบทสนทนา หรือว่าในความเป็นไปในการใช้ชีวิตมันมีความชอบ มีอะไรหลายอย่างที่เหมือนกัน คุณกับเขาคนเนี้ย ที่เรารู้สึกว่าน่าจะลงรอยคลิกกันมากที่สุดนะคะ พลังงานใหม่พลังงานเก่ามาเลยอะ เราก็รู้สึกว่าเป็นพลังงานที่คุณก็ให้อิสระกับตัวเองในการคิดในการตัดสินใจหรือในการทำอะไรก็ตาม มันมีลักษณะของพลังงานการที่แบบว่ามีพลังงานอิสระ หลายคนมีเรื่องการเดินทางทำงานฟรีแลนซ์ประกอบอาชีพอิสระหรือทำอะไรที่แบบตามใจตัวเองได้มากขึ้นน่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะในช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะ เดี๋ยวมนจะขออนุญาตใช้เป็นสำหรับนี้นะคะ มาดูกันในเรื่องของความรู้สึกต่างๆที่จะเกิดขึ้นเนาะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มีไพ่พลังงาน1ถ้วยนะคะ มีพลังงาน Queen of Wands นะคะ Five of Pentacles นะคะ Judgment นะคะ แล้วก็มีพลังงาน1ไม้เท้าขึ้นมาเนาะ มนว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเนี่ย คนที่เขากำลังจะเข้ามานะคะ ชาวธาตุดินมันมีพลังงานของคนเก่าๆปนมาด้วยอ่ะ มันมีการอยากฟื้นฟู rebirth ความรู้สึกฟื้นฟูสิ่งเก่าๆกลับขึ้นมา แล้วก็พลังงานใหม่ก็มานะคะ คือเรามีความรู้สึกว่าคุณจะได้เจอกับคนที่คุณสามารถพูดคุยด้วยเหตุและผล ได้ มันมีความแฟร์เกิดขึ้น แล้วก็รู้สึกได้ถึงพลังงาน passion ความชอบ สิ่งที่หลงใหลอาจจะใกล้เคียงกัน สิ่งที่เป็นความชอบระหว่างตัวคุณตัวเขา หรือรวมถึงคนคนนี้น่าจะเป็นโอกาสที่คุณรู้สึกได้ว่าว้าวแบบอยากคว้าเอาไว้ หรือตัวเขาเองก็รู้สึกต่อคุณแบบนี้เหมือนกันนะคะ มันเป็นพลังงานที่ตัวเขานะรู้สึกว่าคุณอยู่ในจุดของการที่มี passion กับการใช้ชีวิต มีโอกาสทางความเป็นโอกาสทางความรักที่เขารู้สึกว่าตรงใจถูกใจตรงสเปคของเขาอะนะ ถ้าเป็นคนเก่าๆเหมือนว่ามันเป็นพลังงาน5เหรียญเนี่ยมันเหมือนกับการที่รู้สึกว่าขาดหายอะไรไป เสียดายแบบไม่ได้รับการเติมเต็มในเรื่องของความรู้สึกหรือการที่ไม่มีคุณแล้วมันเป็นช่วงเวลาที่ว้าเหว่เหงาเศร้าอะไรประมาณนี้นะคะคือพลังงานใหม่เนี่ยหมอรู้สึกว่าเขามองคุณแบบเป็นคนที่มีความมั่นคงนะในเรื่องของการงานหน้าที่การงาน อะไรต่างๆคือค่อนข้างตอบโจทย์ตัวเขาแล้วก็คุณมีอะไรที่ตรงใจ แบบ ในการที่เขาคิดไว้กับแบบตั้งสเปกตั้งตัวเลือกเอาไว้อะคือคุณค่อนข้างตรงกับแนวความคิดเขานะคะเดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมกันว่าคนคนนี้เขาชื่นชอบหรือว่าประทับใจอะไรในตัวคุณนะคะชาวธาตุดินมาดูกัน คนคนนี้เขาประทับใจอะไรในตัวชาวธาตุดินนะชาวราศีมังกรพฤษภกันนะคะมีไพ่ Hierophant ขึ้นมา Three of Cups นะคะ มีไพ่เด็กถือเหรียญมีไพ่พลังงาน Seven of Wands นะคะ The World ขึ้นมามันขออีกหนึ่งใบนะ Seven of Swords นะคะถามว่าเขาชอบหรือว่าประทับใจอะไรในตัวคุณมนว่าคุณมีอะไรที่เป็นเป้าหมายในแบบที่เขา planning เอาไว้นะคะเป็นอยู่ใน โอกาสที่เขาคิดไว้ว่าคนรักความสัมพันธ์เป็นแบบนี้ตัวเขาเองอะน่าจะเป็นคนที่ มีเป้าหมายกับตัวเองในหลายๆมิติในหลายๆด้านการงานการเงินความรักชีวิตส่วนตัวอะไรยังไงแล้วตัวคุณก็ตรงกับ list เป้าหมายในเรื่องราวของคนรักความสัมพันธ์ของเขาคือมนมองว่าคุณค่อนข้างมีเสน่ห์มีความเจ้าเล่ห์ด้วยนะบางคนอาจจะดูมีความแพรวๆค่อนข้างที่เป็นคนมีความพยายามมีความอดทนกับเป้าหมายในสิ่งที่ตัวเอง plan หรือสิ่งที่ตัวเองตั้งใจเอาไว้มีลักษณะของพลังงานการเริ่มต้นโอกาสในการสานสัมพันธ์โอกาสในการที่แบบว่า เป็นพลังงานดีๆในการได้ทำความรู้จักกันนะคะตัวเขาอาจจะได้เจอคุณผ่านงานเลี้ยงสังสรรค์งานสังคมต่างๆหรือการที่คุณได้พบปะเพื่อนใหม่คือมนรู้สึกว่ามันมีพลังงานดีๆเหล่านั้นขึ้นมาอยู่แล้วตัวคุณก็อาจจะ keep connection กันเป็นในรูปแบบของเพื่อนกันมาก่อนกัลยาณมิตรแล้วมันทำให้เกิดเป็นความรู้สึกที่ค่อยๆมีการพัฒนาการเริ่มต้นการสื่อสาร กันมากขึ้นมากขึ้นนะคะเขาเห็นถึงการเป็นคนใจเย็นการปล่อยวางกับปัญหาเรื่องราวต่างๆในชีวิตของคุณได้ดีมันมีพลังงานการคิดการแบบว่าลดความฟุ้งในความคิดความรู้สึกอะเขามองว่าคุณเป็นคนบริหารจัดการในเรื่องราวของความรู้สึกได้ดีนะคะปล่อยวางกับปัญหาได้ดีด้วย อะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะคะคนคนนี้เนี่ยเขานะคะ planning นะคะหรือวางเป้าหมาย ในเรื่องราวของความสัมพันธ์อย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน 9 ถ้วยนะคะ 6 ถ้วยนะคะ 9 ดาบนะคะ King of Pentacles นะคะ แล้วก็มีไพ่พลังงาน The Sun นะคะ ช่วงเวลานี้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่น่าจะตอบโจทย์ของการเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างเนาะ มีในรูปแบบของพลังงานนะคะ โอกาสในเรื่องราวของ ความรักความสัมพันธ์นะคะ ที่เรารู้สึกว่า เป้าหมายของเขาเนี่ย บางคนนะ ถ้าเป็นพลังงานเก่าเลย มันเป็นในรูปแบบของการเริ่มต้นนะคะ ที่เรารู้สึกว่าเขาอยากฟื้นฟูความทรงจำ ฟื้นฟูบางสิ่งบางอย่างขึ้นมาเนาะ แล้วก็เห็นถึงพลังงานการเริ่มต้นนะคะ ทิศทางเป้าหมาย ในสิ่งที่เป็นพลังงานบวก เป็นพลังงานด้านดีๆนะคะ ประมาณนี้เนาะ โอกาสความสุขนะคะ โอกาสของความสมหวังอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ มันมีโอกาสของความมั่นคงนะ แล้วก็ทิศทางของการที่เรารู้สึกว่าเขาตั้งเป้าหมายไว้ว่าอยากให้ความสัมพันธ์มันเป็นไปแบบเรื่อยๆ ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ เป็นแบบนั้น โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในทิศทางนี้ รู้สึกว่าเขาตั้งเป้าหมายไว้เยอะนะ จนบางครั้งเองก็อาจจะแอบรู้สึกว่าไม่มั่นใจ มีความกังวลกับเป้าหมายต่างๆที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะ ขอดูหน่อยนะคะว่าในส่วนของทิศทางหรือว่า outcome ที่เกิดขึ้นจะเป็นไปยังไงนะคะ ทิศทาง outcome ที่จะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้หรือว่าขอดูในส่วนของการ take action ก่อนละกันเนาะ จะเป็นอย่างไรนะคะ The Chariot นะคะ 3 ดาบ 1 เหรียญ 10 ถ้วยนะคะ แล้วก็มีไพ่พลังงาน 10 เหรียญ โอ้ 10 ถ้วย 10 เหรียญขึ้นมาเลยเนาะ เรารู้สึกว่าโอกาสในเรื่องราวนี้ค่ะ น่าจะเป็นในทิศทางที่ มีรูปแบบของการ ต้องใช้คำว่าการ take action ของเขาเนาะ เขาจะมาเติมเต็มมาปิดในทุกรูรั่วรอยรั่วอะไรเลยในความสัมพันธ์นะคะ คนคนนี้เขาเหมือนอยากจะเติมเต็มในความสัมพันธ์นี้ให้เป็นแบบว่า เป็นความสัมพันธ์ที่เติมเต็มความรู้สึกกันจริงๆอะ มากันทั้ง 10 เหรียญ 10 ถ้วย มีความอบอุ่น มีเรื่องราวพลังงานการฟื้นฟูนะคะ การเริ่มต้นโอกาสทางความรักนะคะ มีโอกาสอะไรหลายอย่างที่เกิดขึ้นมาในช่วงเวลานี้ แล้วก็มีพลังงาน 3 ดาบขึ้นมาด้วยนะคะ การฟื้นฟูความรู้สึกอะไรหลายสิ่งหลายอย่างเนาะ มีไพ่พลังงาน The Chariot ขึ้นมานะคะ ความมุ่งมั่น ความตั้งใจ ความพยายามนะคะ มันมีทิศทางของการที่แบบว่าจะได้ฟื้นฟูความรู้สึกอะไรบางสิ่งบางอย่างเนาะที่เกิดขึ้นนะคะ ในช่วงเวลาต่อจากนี้เหมือนกับว่าเป้าหมายของเขาเนี่ยเขาวางแผนบางแผนมาแล้วแหละเหมือนว่าจะมีการหยิบยื่นข้อเสนออะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ ในช่วงเวลานี้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกันซิว่าทิศทาง outcome นะคะจะเป็นอย่างไรสิ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะ มีพลังงาน 3 ไม้เท้านะคะ 5 เหรียญ มีพลังงาน Justice นะคะ แล้วก็ The High Priestess นะคะ 3 เหรียญ แล้วก็มีพลังงาน 8 เหรียญขึ้นมานะคะมนว่าทิศทางของ outcome ที่จะเกิดขึ้นในช่วงเวลาต่อจากนี้นะ มันเป็นไปในรูปแบบของจังหวะที่เราอาจจะต้องรอคอยสักนิดหนึ่งนะคะ แต่พลังงานภาพรวมเนี่ยเรื่องราวเนี่ยมนว่าคุณจะได้เจอกับความสัมพันธ์ที่มีความแฟร์อยู่นะ แล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างคุณอาจจะได้มีการพัฒนานะคะ โอกาสในการศึกษาในการเรียนรู้ แล้วก็มองว่าเป็นทิศทางของการที่เราเลือกทำตามสัญชาตญาณความรู้สึกของตัวเองนะคะ หรือโฟกัสกับในเรื่องราวต่างๆ มากยิ่งขึ้นประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในภาพรวมพลังงานความรู้สึกนี้นะคะ เดี๋ยวเราขอดูกันหน่อยว่าในส่วนของพลังงานที่เกิดขึ้นจะเป็นไปอย่างไรนะ ทิศทาง outcome ที่จะเกิดขึ้นนะคะ มีไพ่เด็กถือดาบนะคะ 5 ไม้เท้า The Hermit นะคะ มีไพ่ 9 ดาบ มีพลังงาน 10 ถ้วยนะคะ แล้วก็มีพลังงาน King of Wands นะคะ ช่วงเวลานี้น่าจะเป็นช่วงเวลาที่เป็นรูปแบบที่อาจจะเจอกับอะไรที่ไม่คาดคิดบางอย่าง หรือว่าสถานการณ์ที่ไม่ได้ดั่งใจเรามาก แต่ก็มนมองว่าเดี๋ยวมันก็จะมีทิศทางของการเติมเต็มความรู้สึกที่โอเคแหละ อยากให้คุณแบบใช้เวลาอยู่กับตัวเองในการคิดในการตัดสินใจทบทวนเรื่องราวต่างๆ แล้วก็การพัฒนาไปสู่ความมั่นคงต่างๆเกิดขึ้นนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูคำแนะนำกันเลยว่าจะเป็นอย่างไรในเรื่องราวสุดเซอร์ไพรส์เรื่องความรักของคุณนี้ มีพลังงานราชินีถือเหรียญ 10 ดาบ 2 ไม้เท้านะคะ The Hierophant แล้วก็มีพลังงาน Knight of Swords นะคะมนว่าภาพรวมพลังงานน่าจะมีในรูปแบบของการที่อยากให้คุณฟื้นฟูความคิดความรู้สึกนะคะมนว่าเดี๋ยวคุณจะมีแนวทางในการที่จะได้เจอกับ partner ที่ใช่ partner ที่ตรงใจนะคะ เราต้อง healing ตัวเราเองให้อยู่ในพลังงานที่มันสมดุลโอเคก่อน แล้วก็มีพลังกายพลังใจในการเดินไปข้างหน้ากับ passion ที่เรามีนะคะ มองว่าเดี๋ยวมีโอกาสดีๆเข้ามาแน่นอนค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีลัคนาราศีอะไรบ้างที่จะเข้ามานะ ราศีธนูนะคะ ราศีมังกร ราศีเมษ แล้วก็ราศีกุมนะคะ ประมาณนี้นะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ มนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ